ผมขอรีรันนะครับ ทุเรียนตั้งแต่แรกปลูก จนถึง และการดูแลรักษาจนถึงระยะประมาณ 6 เดือนนะครับ อีกสักครั้งหนึ่งนะครับ เนื่องจากเมื่อเช้านี่มี FC นะครับ จากทางอำเภอเคืองในจังหวัดอุบลนะครับ โทรมาปรึกษานะครับ ผมก็เลยคิดขึ้นมาได้เอ๊ะ ผมไม่ได้ทำ คลิปเรื่องการดูแลทุเรียนแรกปลูก หรือว่าทุเรียนปลูกใหม่ๆ หรือว่าการปลูก นานแล้วนะ ผมก็ทำคลิปตามอายุทุเรียนของผมนะครับ แต่ลืมคิดถึงไปว่า ก็มีบางคนที่กำลังจะปลูกนะครับ หรือว่าเพิ่งปลูกใหม่ๆนะครับ เอาคำแนะนำผมสำหรับภาคอีสานนะครับสำหรับภาคอีสานคำแนะนำผมนะครับ เรื่อง ช่วงเวลาที่ควรจะเหมาะสมสำหรับการปลูกนะครับ ผมให้เป็นต้นฝนนะครับ สำหรับผมต้นฝนดีที่สุดนะครับ แม้จะมีคำโบราณนะครับ คนแก่ ไว้ว่าไอ้ว่าไว้ว่าจะไปปลูกใส่ ต้นฝนนะครับ มันจะตายนะครับ ก็มีพืชหลายๆชนิดปลูกต้นฝนไม่ได้จริงๆนะครับ อย่างเช่น มะละกอก็ปลูกต้นฝนไม่ได้นะครับ ไอพิเทียม เชื้อพิเทียมมันแรงนะครับ กิน คอล้มคอพับหักหมดนะครับ ไอตัวเดียวกันกับเน่าคอดินในทุเรียนนะครับ แต่ว่าสำหรับทุเรียนเล็กนะครับ ผมทุเรียนปลูกใหม่ในภาคอีสานนะครับ ผมยังแนะนำให้เป็นปลูกต้นฝนนะครับ ต้นฝน ถามว่าเสี่ยงเรื่องเน่าคอดินไหมนะครับ ผมว่ายังไงเวทน้ำหนักแล้ว ก็ยังดีที่สุดนะครับสำหรับการ ติดนะครับเปอร์เซ็นต์การติด ดีกว่าไปสู้แดดสู้หนาวนะครับ สู้ สิ่งอื่นๆนะครับ เพราะว่าผมเคยทำคลิปแล้วเรื่องระยะ 6 เดือนแรก ตั้งแต่แรกปลูกถึง 6 เดือนนะครับ มันคือระยะวิกฤตนะครับ ระยะวิกฤตหรือว่า ระยะลูกผีลูกคนนะครับ จะตายหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ พร้อมจะตายทุกเวลานะครับ เอาเป็นเรื่องฤดูการปลูกแล้วนะ ผมให้เป็นต้นฝนนะครับอ่ะมาถึงวิธีการปลูกนะครับ วิธีการปลูกผมก็ง่ายมากนะครับ ง่ายมาก ไม่ใส่ อะไรเลยนะครับ ไม่รองก้นหลุมด้วยอินทรีย์วัตถุหรือว่าปุ๋ยเคมีไม่ว่าจะสูตรไหนไม่ใส่ไม่อะไรเลยนะครับ มีโรยไตรโคเดอร์มานี่ครับ ถุงนี้คือไตรโคเดอร์มานะครับไตรโคเดอร์มาแล้วก็อย่างที่สองคือตรงนี้อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ อิมิดาโกจีนะครับโรยไปทำไมผมถึงโรยอิมิดาโกจีนะครับ เพื่อนเห็นภาพรวมไหมครับ อันให้ที่ผมปลูกทุเรียน มันเต็มไปด้วยตอยางนะครับ เห็นไหมตอยางพารานะครับตอยางพารา รากยางพารานะครับ จริงๆเขาจะ ต้องจ้างรถจกนะครับ เอารากเหล่านี้ออกเอาต้นตอออกนะครับพอดีผมไม่มีเงินนะครับ เงินบ่หลายขนาดนั้น ผมก็เลยปลูกลงไปเลย ก็ใส่อิมิดาโกจีนะครับ ใส่อิมิดาโกจีเพื่อ ป้องกัน แมลงต่างๆนะครับ ที่มัน กิน รากไม้ มันมีปวกมีอีหยังหลายอย่างนะครับที่มันกิน มีมอดมีปวกที่มันกินในหากไม้นะครับ มีหนอนอีกหลายตัวที่เข้าไปอยู่นะครับ มีมดมีแมงต่างๆนะครับก็โรยอิมิดาโกจีเพื่อป้องกันสิ่งเหล่านี้นะครับที่มันจะมากิน รากทุเรียนของเราแล้วก็ เชื้อไตโคเดอร์มานะครับไตโคเดอร์มาผงใส่เนี่ยเพื่อ แค่ป้องกัน หลังจากเราตัดรากขดเสร็จนะครับมันจะเป็นแผลที่รากนะครับ ก็ใส่ตรงนี้พอใส่ตรงนี้นะครับเวลาเราต้นทุเรียนลงไปแล้วแล้วกบไอ้ตรงขอบดินขอบปากเนี่ยมันจะลงไปอยู่ในหลุมนะครับ แล้วโรยลงไปก้นหลุมหน่อยนึงแล้วก็ใส่ขอบปากแบบนี้นะครับผมปลูกแค่นี้เองนะครับ วิธีการปลูกผมแค่นี้ครับ คราวนี้มาว่ากันถึงเรื่อง หลายๆท่านนะครับ ก็คิดในใจว่ามันจะดีกว่าไหมถ้าเราใส่ปุ๋ยไปมันจะติดงามไหม มันจะดีขึ้นไหมนะครับอ่ะโอเค ผมจะมาพูดถึงภาพโดยรวมนะครับว่าเราจะเจออะไรบ้าง หลังจากหลังปลูกนะครับหลังปลูกได้6 เดือนนะครับ ระยะวิกฤตนะครับ6 เดือนนี่ ถ้าท่านปลูกตามวิธีการของผมนะครับก็คือปลูกไปเลยไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่อะไรนะครับ สภาพแย่ที่สุดที่ท่านจะได้นะครับก็คือ1ใบเหลืองนะครับเหมือนทุเรียนผมนะครับใบเหลืองใบจุด แต่ไม่มีใบไหม้และใบร่วงนะครับ เหลืองบ้างจุดบ้างก็แล้วแต่มันนะครับ แม้แต่สวนนี้นะครับดูสภาพข้างหลังนะครับ เดี๋ยวผมไปดูภาพที่มีกล้องชัดๆนะครับนี่ เห็นหญ้าพี่หมอบบ่ครับ เห็นความหกบ่หกขนาดไหน ความหกนี่คือขั้นสุดนะครับผมปลูกตอนนั้นนะครับ แต่ยอดทุเรียนของผมยังเดินดีอยู่นะครับยังเดินดีอยู่ยังคืบกว้างๆนะครับพี่เมื่อเช้านี้นะครับโทรมาเรื่อง ทุเรียนมันแตกยอดออกมานะครับพี่เขาบอกว่ามันเป็นยอดเดินใส่ปุ๋ยนะครับมันก็เค็มต่อนะครับเอางี้ผมอธิบายให้ฟังนะ คำว่ายอดเดินก่อนนะครับก่อนที่จะใส่ปุ๋ยครั้งแรกนะครับคำว่ายอดเดินคือมันเดินจริงๆมันต้องขึ้นไปเป็นคืบนะครับเนี่ยต้นทุเรียนเพิ่งปลูกใหม่นะครับมันก็ขึ้นมาคืบกว่าๆแล้วนะครับจากตรงนี้เนาะจากตรงนี้2 คืบแล้วครับอย่างนี้คือเดินนะครับ ส่วนมันมีตั้งปีตั้งเกี้ยวขึ้นมาเล็กๆพิจี้พิจี้นะครับ ใบบัวบานโดยซ้ำนะมันร่วงมันหล่นทิ้งหายไปก่อนเล็กๆอะไรอย่างนี้ไม่ถึงว่าเป็นยอดเดินนะครับ เขาก็มียอดใหม่ตามวงรอบเขาตามอาหารที่สะสมอยู่ในตัวเขานะครับ สิ่งที่ผมต้องการสื่อมาก แล้วก็อยากให้เพื่อนๆใจเย็นๆใจร่มๆนะครับหลังจากปลูกทุเรียนในระยะ6เดือนครับมันไม่งามแน่นอนนะครับยกเว้นท่านจะเป็นมืออาชีพนะครับแล้วก็ มีความชำนาญในหลายๆด้านแล้วนะครับแล้วก็มีความ รู้ในหลายๆอย่างนะครับ เรื่องพรางแสงพรางได้นะครับพามือใหม่เรื่องคุมดินคุมได้นะครับสำหรับมือใหม่ เอาออกห่างจากลำต้นไปประมาณ1ฟุตนะครับถ้าจะคุมด้วยฟาง ด้วยใบหญ้า ใบสนใบ ก้ามปูใบอะไรก็แล้วแต่นะครับออกจากโคนต้นไปประมาณ1ฟุตนะครับ เลือกสวนผมเลือกคุมหญ้านะครับ เอิ้นว่าคุมบ่แบบนี้เอิ้นว่าปล่อยหกดีกว่ามั้ง สารพัดเลยนะครับ แต่สภาพแย่สุดที่เราได้ก็ยังแค่นี้เอง แค่นี้เองครับ ยอดก็ยังเดินอยู่เลยใบ ปุบ้างใบเหลืองบ้างนะครับแต่เพื่อนเห็นไหมว่าไม่มีใบไหม้และใบร่วงนะครับ การปลูกเหล่านี้วิธีปลูกแบบนี้นะครับ ท่านจะได้ข้อดีก็คือไม่ช้ำไม่นั่งนะครับเขาจะโตขึ้นทันทีเลยนะครับ คราวนี้มาว่ากันเรื่องว่าสารพัดอาการใบที่เกิดขึ้นมานะครับสารพัดอาการสารพัดสารเพเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นใบไหม้ใบจุด ใบไหม้ขอบใบไหม้ปลายใบร่วงยอดร่วงยอดเหี่ยวยอดแห้งนะครับ ใดๆเหล่านี้สำหรับทุเรียนปลูกใหม่ครับในใจผมนะครับในใจผมตัวผมเอง อย่าไปวิตกวิจารณ์นะครับอย่าไปร้านเคมีเกษตรนะครับท่านจะได้ ยาเชื้อรา ยาเชื้อราท่านต้องได้แน่ๆแล้วนะครับ ไม่ว่าจะไปด้วยอาการอะไรก็แล้วแต่ แค่ใบจุดนิดนึงท่านก็ได้ยาเชื้อรามาแล้วนะครับ ยาเชื้อรา ยา ขาดโน่นนั่นนี่นะครับขาดแมกนีเซียมขาดกำมะถันขาดแคลเซียมท่านจะฉีดเยอะมากมายนะครับ มันเป็นการซ้ำเติมนะครับเป็นการซ้ำเติมต้นทุเรียนเราให้แย่ลงไปอีกนะครับ ผมไม่แนะนำนะครับผมไม่แนะนำถ้าท่านอยากฉีดนะครับ ฉีดยาป้องกันแมลงศัตรูพืชให้ตรงระยะเวลาก็พอนะครับประมาณซ้ำนี่แหละครับใบกำลังกลางใบกำลังดาบ ฉีดได้เลยครับฉีดได้เลยฉีดระยะประมาณเนี้ยกำลังดีนะครับกำลังดีท่านไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องมันขาดแมกนีเซียมเมื่อเช้า พี่ที่โทรมาก็บอกว่าขาดแมกนีเซียมนะครับก็มาฉีดมันเป็นการไปซ้ำเติมทุเรียนนะครับ พอโทรมาบอก คุยกับผมก็บอกไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ใส่อะไรเลยก็ใส่ ปุ๋ยคอกนะครับปุ๋ยคอกกระแพคือกันนะครับทุเรียนปลูกใหม่นะครับ แมกนีเซียมก็เป็นประเภทเดียวกันก็ระคายเคืองอาการทุเรียนเค็มปุ๋ยกับระคายเคืองสารเคมีเป็นอาการเดียวกันนะครับเป็นอาการเดียวกัน เป็นแบบเดียวกันนะครับเอาง่ายๆว่าทุเรียนปลูกใหม่ยังบ่ติดนะครับสารพัดโรคสารพัดอาการทางใบที่ท่านจะเจอนะครับ ให้น้ำให้พอนะครับ คุมดินให้ดีนะครับ คุ้มสแลนถ้าเป็นไปได้ก็คุ้มนะครับถ้ามีแรงเห็ดก็คุ้มนะครับติดดีแน่นอนนะครับ อย่าไปหายาอะไรมาซ้ำเติมถามว่าทำไมผมแอนตี้เรื่อง ยาเชื้อราทุเรียนเล็ก นักนะครับ คือเอาอย่างนี้แล้วกันผมสมมุติให้ท่านฟังนะยา ป้องกันเชื้อราที่ท่านที่ ร้านเคมีให้ท่านมานะครับ อาจจะเป็นเมทาเล็กซิลหรือว่าเป็นอะไรก็แล้วแต่มันก็เป็นยาเชื้อราบ้านๆเบเบนี่แหละครับ ผมถามว่าถ้ามันจะทุเรียนเราจะตายจริงๆนะครับ ถ้าจะเป็นไฟท็อปตายจริงๆนะครับถ้าจะเป็นฟิวซาเรียมตายจริงๆนะครับผมถามหน่อยว่ายาป้องกันเชื้อราที่เขาให้มาเนี่ยป้องกันได้ไหม ป้องกัน โรคร้ายแรงเหล่านี้ได้ไหมก็ไม่ได้นะครับ ถ้าป้องกันโรคเหล่านี้ไม่ได้แล้วผมถามอีกลงไปอีกว่า เชื้อราเล็กๆน้อยๆเหล่านั้นมันทำให้ทุเรียนตายไหมก็ไม่ตายนะครับ ฉีดผิดจังหวะสำหรับมือใหม่ฉีดผิดช่วง ผสมกับเคมีไม่ถูกตัว ผสมกับยาที่เขาห้ามผสมกันเอาไปฉีดยังไม่เรียนรู้นะครับ หนักกว่านะครับหนักกว่าไม่ฉีดนะครับหากท่านอยากฉีดเป็นห่วงทุเรียนท่านมากให้ฉีดยาป้องกันและกำจัด แมลงศัตรูพืชนะครับยาเพียว่าง่ายๆนะครับยาเพียยาหนอน ดูรกขนาดนี้นะครับเบิ้งนี่เอา มีสวนไหนให้รกกว่านี้ไหม รกขนาดนี้นะครับ อย่าว่าผมจะใส่ปุ๋ยนะครับ ใส่ไปให้มันเปลืองอย่างปุ๋ยก็บ่ได้ใส่เหนียว ว่านไปก็มีแต่อัญญาพี่หมอบกินทีละ คนยางยังขาลายเบิด <laughs> นับภาษายังอ่ะก็เริ่มฉีดยาแล้วครับฉีดยาแล้ว ฉีดยอดก็ยังเดินอยู่นะ ยอดก็ยังเดินอยู่ นี่ครับแบบนี้เขาเรียกว่ายอดเดินนะครับขึ้นเป็นคืบๆเลยนะครับทุเรียนปลูกใหม่ขึ้นเป็นคืบเลยนะครับ อันนี้ผมว่าเป็นยอดแรกของสวนด้วยมั้งเนี่ยต้นกล้วยยังเพิ่งจะใบเดียวเอง ต้นกล้วยกับทุเรียนปลูกพร้อมกันนะครับกล้วยเพิ่งจะขึ้น2ใบยังไม่เกินอาทิตย์2อาทิตย์ อย่างมากก็ไม่ถึงเดือนนะครับ3อาทิตย์นะครับยอดทุเรียนพุ่งแล้วนะครับถ้าปลูกตามนี้นะ ก็ประมาณนี้ครับยอดทุเรียนอ่ะ อาจจะมีอาการ ใบเหี่ยวใบแห้งใบแก่ร่วง ยอดใหม่ขึ้นเยอะๆใบแก่ร่วงมีสารพัดอาการเลยนะครับแต่ว่า ผมไม่อยากให้วิตกวิจารณ์ผมไม่อยากให้ไป หาร้านเคมีเกษตรแล้วก็ ร้านเคมีเกษตรก็บอกว่า ขาดตัวนั้นขาดตัวนี้ น้ำหมักวิเศษนั่นน้ำหมักวิเศษนี้นะครับ มาฉีดนะครับสายธรรมชาติอย่างผมนะครับผมเรียนรู้ว่ามันผ่านมาได้นะครับ มันผ่านมาได้ครับมันผ่านมาได้อย่างเลวร้ายที่สุดมันก็แค่ประมาณนี้ครับ ใบเหลืองๆใบใหม่ๆใบหู้ๆเนี่ยประมาณนี้แค่นี้เองครับอ้าวคราวนี้ผมอยากให้เห็นความแตกต่างนะ ไปถึงหลังจากนี้ไปไม่ใช่รูปในสวนผมนะครับหลังจากต้นนี้ไปไม่ใช่รูปในสวนผมเป็นรูปที่ผมไปหามาจากในเน็ตนะครับ ถ้าท่านฉีด อาหารเสริมทางใบ ใส่ปุ๋ยก่อนที่ยอดเขาจะเดินดีนะครับ อาการที่มันจะตามมานะครับก็คือใบเหลืองนะครับ ใบเหลืองใบไหม้นะครับขอบใบไหม้ปลายใบไหม้นะครับ ผมไม่อยาก ให้คำปรึกษาใคร ในเรื่องการดูแลรักษาทุเรียนเลยเพราะว่าศัพท์ที่ท่านอธิบายให้ผมฟังมันไม่ใช่มันไม่ถูกนะครับมันไม่ถูกใบไหม้ปลายใบไหม้ขอบใบไหม้ใหม่มันก็มีหลายใหม่ใหม่ก็มีหลายสี ใหม่ก็มีหลายแบบนะครับ ใหม่ไปจำไหนใหม่ไปหลายใหม่ไปหน่อยใหม่ทุกใบ ใหม่เป็นบางใบ ใหม่แต่ใบอยู่ทิศตะวันตกใบแต่ใบอยู่ทิศตะวันออก มันก็ไม่เหมือนกันนะครับ ใหม่อยู่ครึ่งต้นใบร่วงอยู่ครึ่งต้น ครึ่งบนครึ่งล่างมันก็ไม่เหมือนกันอีกนะครับผมถึงไม่ค่อยชอบนะครับ ผมถึงเปิดช่องทางให้แล้วนะครับไอ้ Facebook ผมแจก Facebook ผมไปแล้วนะครับ ชื่อเดียวกันกับช่องเลยณัฐชาฟาร์มณศรีสะเกษนะครับ ค้นหา และกดติดตามนะครับแค่ท่านกดติดตามท่านก็จะคอมเมนต์ได้ทุกโพสต์ของผมนะครับ เอารูปถ่ายรูปให้เห็นทั้งต้นนะครับถ่ายเห็นดูบริเวณโดยรอบ ในโพสต์ไหนของผมก็ได้นะครับคอมเมนต์เข้าไปเลยอัพรูปเข้ามาแล้วถามเลย ผมอธิบายได้ชัดเจนนะครับ อ่ะกลับมาที่เรื่องของเรานะครับ จากนี้ไปเนี่ยผมถึงให้ความแตกต่างจากให้ท่านเห็นความแตกต่างนะครับถ้าท่านปลูกตามแนวทางธรรมชาติที่ผมให้นะครับเลวร้ายที่สุดก็คือ ใบหนอนกินนะครับอันนี้ก็คือแมงด้วงกุหลาบกินนะครับด้วงกุหลาบแมงปีกแข็งนะครับผมจัดอยู่ในหมวดแมงปีกแข็งบอกคำเดียวว่าแมงปีกแข็งนะครับใบเหลืองใบบัวเขียวนะครับ อันหนาพี่หมอบแย่งปุ๋ยมันเบิดนะครับถ้าท่านดูแล้วก็ คุมฟาง ใส่ปุ๋ยเยอะกว่าผมอาจจะสวยกว่าผมเยอะนะครับ อันนี้ผม ไม่ทั่วถึงนะผมค่อยๆทำไปทีละโซนนะครับ เนี่ยเลวร้ายที่สุดที่จะได้สำหรับ วิธีการปลูกตามของผมนะครับก็คือไม่ลองก้นหลุมไม่ใส่ปุ๋ยลงไปก่อนนะครับก็แค่นี้เองแต่เมื่อไรก็ตามนะครับที่ท่านไปร้านเคมีเกษตรและฉีดอาหารเสริมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารเสริมธาตุแมกนีเซียมแคลเซียมอะไรก็แล้วแต่ฉีดผิดนะครับมันจะเป็นอาการเดียวกันกับการระคายเคืองทางใบนะครับอาการเดียวกันกับเค็มปุ๋ยนะครับ เค็มปุ๋ยกับแบบนี้แหละครับ ใส่ปุ๋ยฉีดโคนต้นกับแบบนี้ใส่ปุ๋ย อินทรีย์เคมีกับแพ้แบบนี้ครับใส่ปุ๋ยคอกกับแพ้แบบนี้ ใส่ปุ๋ยอินทรีย์กระสอบก็แพ้แบบนี้คือกันครับระคายเคืองฉีดทางใบก็แพ้แบบนี้อาคาร สรุปแล้วนะครับถ้าเกิดว่า ปลูกโดยไม่ใส่ปุ๋ยไปตอนแรกนะครับเราจะไม่เจออาการนี้เลย ท่านที่อยู่ด้วยกันมานานนะครับจะเห็นว่าทุเรียนผมเจอหลายวิกฤตนะครับ แต่จะไม่มีลักษณะนี้ในสวนทุเรียนผมเลยนะครับไม่เจอเลย ผมอยากให้ทุกๆอาการใบ ทุกๆอาการทุกอย่างของทุเรียนแรกปลูกเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องปกตินะครับมันยังไม่เดินดีนะรากยังไม่เดินดีปลูกยังบ่ติดนะครับให้มันผ่าน6เดือนไปก่อน ผ่านให้มันมีชีวิตรอด6เดือนไปก่อนนะครับ อาจจะไปติดดีที่ 4-5 เดือนเดือนที่6พุ่งก็เป็นไปได้นะครับเอาแค่ไม่ตายก็พอแล้วนะครับ ไปต่อครับ เนี่ยท่านจะไม่เจออาการแบบนี้เลยนี่ ร่วงทั้งต้นนะครับแตกยอดใหม่เยอะๆร่วงทั้งต้นเดี๋ยวนี้ผมฟันธงให้เลยครับเค็มปุ๋ยครับ เค็มปุ๋ยครับใหม่ขนาดนี้ต้องใส่เยอะขนาดไหน ใบร่วงหมดเลยล่ะครับ สังเกตง่ายๆนะครับอาการเค็มปุ๋ยไม่เหมือนกับอย่างอื่นนะครับ ถึงจะใบร่วงไปทั้งต้น ใบไหม้ไปเยอะๆนะครับ แต่ยอดแตกดีมากๆเลย แห้งใบร่วนทั้งต้นก็แห้งแตกยอดดีนะครับ มันเป็นธรรมชาตินะครับแต่ว่าพอ ใบเก่าร่วงหมดแล้วแตกยอดใหม่เยอะๆมันจะเข้าระยะวิกฤตนะครับระยะวิกฤตของต้นทุเรียนที่มีแต่ใบอ่อนนะครับมันจะแพ้แดดนะครับมันจะสู้แดดไม่ค่อยได้นะครับใบมันก็จะเหี่ยวกระเฉานะครับ ผมถามว่าถ้าท่านเอารูปต้นนี้ไปให้ร้านเคมีเกษตร ท่านก็จะได้ยาเชื้อรา ของ ใบที่มันใหม่มากนะครับใบที่มันใหม่มากแบบนี้ผมถามหน่อยว่าประโยชน์อะไรครับ เขาจะกลับขึ้นมาเขียวเหรอเขาจะสวยขึ้นมาเหรอ เขาจะเลิกติดต่อเหรอมันไม่ติดต่ออยู่แล้วมันทุเรียนมันเค็มปุ๋ยนะครับ ไม่นานเขาก็ร่วงแล้วครับ ถ้าท่านอยากฉีดนะครับเป็นห่วงเขานะครับ ให้ฉีดยาป้องกันและกำจัดแมลงศัตรูพืชนะครับที่มันจะมากินยอดอ่อนของเราให้มันไม่เหลือนี่แหละครับ บอกง่ายๆว่าดูแลยอดอ่อนที่ขึ้นมาให้ดีๆนะครับ เค็มปุ๋ย 100% ครับไม่ต้องสืบ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ต้นนี้เค็มปุ๋ยต้นนี้ล่ะก็เค็มปุ๋ยคือกันครับ ขอบเหลืองๆและก็ไหม้อาการเหมือนพี่เมื่อเช้าที่โทรมาเลยนะครับ สำหรับทุเรียนภาคอีสานปลูกใหม่โดยเฉพาะดินทรายมีเยอะนะครับเดี๋ยวนี้ คือแปลงที่นามาเป็นคันคูใหญ่ๆนะครับคันนาใหญ่ๆแล้วก็ปลูกทุเรียนนะครับแล้วก็ไปดูคลิป ปลูกทุเรียนทางภาคตะวันออกนะเขาก็บอกว่าอย่างงดน้ำหลาย ทุเรียนมันจะรากเน่าตายนะครับผมก็เว่าสวนท่านที่แหละครับว่า ทุเรียนภาคอีสานดินทรายนะครับหดมือละ2เทือครับ เช้าครั้งหนึ่งเย็นครั้งหนึ่งนะครับทำไมตรงเป็นวันละ2ครั้งครั้งเดียวตอนเช้าเยอะๆได้ไหม มันไม่มีประโยชน์นะครับดินทรายมันซึมเร็วมากครับแป๊บเดียวมันซึมลงดินหมดเลยครับแป๊บเดียวแห้งแล้วครับ10 โมง 11 โมง ก็แห้งแล้วนะครับตอนบ่ายไปก็เริ่มดินร้อนแล้วครับแดดแบบนี้ฮ้อนแน่นอนล่ะครับ ฮ้อนแน่นอนเด้อเอาอันถอดเกิบยางลงไปในฮ้อนตีนเลยล่ะครับ ร้อนฝ่าเท้านะครับฮ้อนตีนครับ ก็เลยเปลี่ยนเป็นโชย2รอบนะครับก็คือ เช้ากับบ่ายถ้ามีเวลาแล้วก็อยากให้เขาสวนสวยผมอยากให้เป็นแบบนั้นนะครับให้เลยวันละ2รอบ ปลูกธรรมดาไปก่อนยังไม่ต้องใส่อะไรนะครับ ถ้าท่านปลูกธรรมดาไปสภาพแบบนี้ท่านจะไม่เจอเลยเหมือนที่รูปในสวนผมให้ดูนะครับปลากระหกนะครับ ยายังกระบไดฉีดนะครับมันก็เป็นสภาพแบบนั้นนะครับ มันจะไม่เจอระใบไหม้แบบนี้นะครับใบไหม้แบบนี้ ดินแข็งๆเนี่ย ไอ้วงน้ำกว้างๆไว้นะครับให้สองข้างวงน้ำกว้างๆนะครับอย่ามาสูดน้ำยศอย่ามาสูด อันวงแคบๆกี่ข้านตัดหญ้าครับผมนะครับ สูตรผมวงกว้างๆไว้นะครับมันช่วยลด อุณหภูมิบริเวณต้นแล้วก็เพิ่มความชื้น บริเวณต้นนะครับเขาจะดีขึ้นครับเขาจะซืน สดชื่นนะครับภาษาไทยวันอย่างนอกวันนี้ สดชื่นบ่ครับสดชื่นนั่นแหละครับ ซืนมันซืนนะครับบ้านเฮาเนาะ โอเคครับจบรูปที่เอามาให้ดูแล้วนะครับ ครึ่งแรกคือ ทุเรียนในสวนผมนะครับโดยไม่ปลูกโดยไม่ใส่ปุ๋ยท่านจะไม่เจออาการเหล่านี้นะครับแต่ถ้าท่านให้ปุ๋ยทางใบฉีดสาร อาหารเสริมทางใบหรือว่าให้ปุ๋ยทางดินไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ท่านจะเจอสภาพแบบนี้นะครับ แบบนี้ แบบนี้นะครับนี่ของผมเลวร้ายแค่ไหนก็ตามมันจะไม่มีใบไหม้นะครับผมพาไปเบิง ใบลนก็มีคือกันนี่ใบ บางๆก็ร่วงไปเหมือนกันนะครับก็มีเหลืองบ้างปูบ้างนะครับ แต่ว่าทุเรียนผมไม่มีใบไหม้ท่านสังเกตไหม ไม่มีปลายใบไหม้เห็นบ่นี่ใบเก่ากระแถบบ่เหลือกันแม่งปีกแข็งกินเบิดนะครับด้วงกุหลาบกินหมดนะครับ แต่ไม่มีปลายใบไหม้ไม่มีขอบใบไหม้ไม่มีขอบใบเหลืองนะครับ บ่มีต้นกระด้างกระด้างแบบนั้นนะครับมันก็แตกยอดมากคือเก่านะครับ เชื่อผมนะครับเมื่อยอดเดินแบบนี้นะครับ อาจจะเป็นประมาณ2 เดือนครึ่งถึง3 เดือนนะครับถ้าอย่างช้านะครับ ถ้าเกิดหลังจากนี้ไปแล้วก็ยอดยังไม่เดินนะครับก็ใส่เหมือนเดิมแต่ใส่น้อยนะครับ เอา3 เดือนหลัง2 เดือนครึ่งถึง3 เดือนไปแต่ยอดยังไม่เดินนะครับใส่ประมาณ10 เม็ดนะครับ10 ถึง 20 เม็ดนะครับปุ๋ยที่แนะนำก็คือ633 933นะครับประมาณนี้นะครับ ถ้ายอดเดินแบบนี้ก็ใส่ได้เยอะหน่อยประมาณกำมือหนึ่งนะครับ อินทรีย์เคมีนะครับ933ก็ได้นะครับ633ก็ได้แล้วแต่นะครับ ถ้ายังไม่เดินใส่น้อยๆนะครับถ้าเดินแล้ว ใส่ประมาณกำมือหนึ่งนะครับยอดเดินแบบนี้นะครับประมาณคืบหนึ่ง คืบหนึ่งแบบนี้นะครับ ถ้าท่านใส่ก่อนหน้านี้ท่านจะไปเจอสภาพ ใบใหม่นะครับแต่ท่านปลูกธรรมชาติแล้วไม่ ทำอะไรเลยเหมือนสวนผมนะครับ เลวร้ายแค่ไหน ปลายใบก็ไม่ไหม้ขอบใบก็ไม่ไหม้ใบก็ไม่ร่วงต้นก็ไม่กระด้างนะครับ คิดสภาพนะครับว่าใบร่วงหมดนะครับใบร่วงหมด กำลังขึ้นยอดใหม่มันจะโตยังไงนะครับมันจะโตยังไงแบบนี้ ท่านจะเสียเวลาฟรีๆไป6 เดือนนะครับเพียงเพราะท่านอยากให้เขาสวยงามหลายนะครับงามเร็วโผลนะครับมันจะเป็นทรงนี้นะครับมันจะเป็นทรงนี้ แบบนี้ผมบอกว่ากว่าจะตั้งหลักได้เลยกว่าจะงามนะกลับมางามก็ เอาอย่างเร็วไป 3-4 เดือนครับใบ3ชุดนะครับ เนาะอย่าให้เขาร่วงเลยครับอย่าให้เขาไหม้เลยอย่าให้ใบไหม้เลยครับนี่ สวนผมกับสภาพแบบนี้แต่ก็ไปได้นะเหลืองแบบนี้ก็แล้วแต่นะครับเหลืองจุดเหลืองน้ำเหลืองลาใบจุดใบอะไรก็แล้วแต่ละครับแต่ว่าดูดีๆเลยครับทุเรียนผมไม่มีปลายใบไหม้ขอบใบไหม้นะครับ นี่ปลูกก็แค่นี้แหละครับ โอเคเนาะ สรุปให้นะครับว่าทุเรียนแรกปลูกถึง6 เดือน ไม่ว่าอาการทางใบจะเป็นยังไงก็แล้วแต่นะครับ จะไปถามผู้นั้นผู้นี้ว่าขาดอันนั้นขาดนี่จะไปหามาใส่นะครับ อย่าไปใส่ปุ๋ยใส่นั่นใส่นี่นะครับอดทนรอนะครับ สิ่งที่ท่านต้องทำก็คือน้ำถึงนะครับน้ำถึง ถ้าดินทรายนะครับแปลงมาจากที่นาเช้าเย็นนะครับหัวที่มันเป็น น้ำน้อยนะหัว raindrop นะครับหัว raindrop mini spray micro spray นะครับ หัว raindrop ใส่ได้เช้าเย็นนะครับ น้ำถึง คุมดินนะครับอย่างที่สองคุมดินหรือไว้หญ้าก็ได้ยังไงผมก็แนะนำเป็นไว้หญ้านะครับไว้หญ้าผมไม่รู้มันทำไมหญ้าดินมันนุ่มมากเลยครับดินมันนุ่มล่างมันเดินดีนะครับ ก็คุมแดดนะครับถ้าจะเป็นไปได้ก็พืชพี่เลี้ยงก็ได้ต้นกล้วยก็ได้หรือว่าสแลนก็ได้แล้วแต่ถ้าสแลนก็คุมด้านทิศตะวันตกนะครับตอนเช้าให้เขาโดนแดดหน่อยนะครับ แล้วก็หลังเที่ยงไปก็คุมไว้ด้านทิศตะวันตกนะครับ3อย่างแค่นี้เองนะครับยา ไปหายาอะไรมาฉีดนะครับแม้จะเชื้อรากินแบบนี้ก็ไม่ฉีดนะครับ ยาเชื้อราไปผสมกับหลายอย่างนะครับทั้ง ยาแมลงศัตรูพืชนะครับ มันกลายเป็นพิษต่อทุเรียนนะครับหลายอย่างหลายอย่าง มียาป้องกันเชื้อราหลายอย่างผสมกับยาเคมี ป้องกันแมลงศัตรูพืชหลายอย่างผสมกันไม่ได้นะครับ เฮายังบ่หูกับใจเย็นๆ ปล่อยไปอาการอะไรก็แล้วแต่ปล่อยเข้าไปครับ ว่าแต่บ่ใส่ปุ๋ยนะครับ บ่ว่าแต่บ่ใส่ปุ๋ยท่านจะบ่เจอสภาพแบบนี้แน่นอนครับ โอเคเนาะ ค่อยๆอดทนไปนะครับ3อย่างที่ทำน้ำถึง คุมดินนะครับ คุมแบบนี้ก็บ่เอาเด้อครับเอาออกอัน จากโลดต้นออกมาถึงประมาณ1ฟุตนะครับให้แปนเลยนะครับให้แปนให้เกลี้ยงเลยนะครับ อย่าให้มีฟางอะไรไปแบบนี้นะครับ พืชพี่เลี้ยงหรือว่าสแลนครับ3อย่างแค่นี้เอง จบครับผมขอบคุณครับผมสวัสดีครับ